กูเอาจริงนะ
สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับช่องนักสืบคุงอีกเช่นเคย และในวันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงตัวละครหนึ่งใน Squid Game กันบ้างนะครับ ก็พัก Death Note มาบ้างนะ แล้วก็มา Squid Game สักคลิป สอง คลิปละกันนะครับกับตัวละครสุดเหลี่ยมนะครับที่มีชื่อว่าอีมยองกีหรือว่าหมายเลข สามสามสาม นั่นเองนะครับ คือเรียกได้ว่าอีมยองกีเป็นหนึ่งในตัวละครตัวโปรดของผมเลยครับ เพราะว่ามันเหลี่ยมไง เออผมชอบตัวละครเหลี่ยมๆนะครับ หรือว่ามีชั้นเชิงใช้หลักตรรกะ ซึ่งอีมยองกีเนี่ยก็เป็นคนแบบนั้นเลยครับ โดยเดี๋ยวผมเนี่ยจะเล่าเรื่องราวข้อมูลส่วนตัวคร่าวๆของตัวละครตัวนี้ให้ทุกคนได้ฟังกันก่อนดีกว่านะครับคำเตือนคลิปนี้มีเนื้อหา spoil และหากข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยณที่นี้ด้วยอีมยองกีมีฉายาออนไลน์ว่า เอ็ม จี Coin คร่ำหวอดในโลกการลงทุนคริปโต ซึ่งเหตุผลที่อีมยองกีมาร่วม Squid Game นะครับ เพราะว่าเป็นหนี้มหาศาลถึง หนึ่งจุดแปด พันล้านวอน จากการแนะนำเหรียญที่ชื่อว่าดาวเมเทียน ที่กลายเป็นฟองสบู่แตกและล่ม ซึ่งอีมยองกีนะครับเข้าร่วมเกมนี้เพื่อหนีหนี้และได้เจอกับแฟนเก่าของเขาคือจุนฮี หรือว่าหมายเลข สองสองสอง ที่ตั้งท้องลูกของเขาอยู่ โดยอีมยองกีหรือว่าหมายเลข สามสามสาม เนี่ยก็จะเป็นตัวละครที่ฉลาดมากครับและตัดสินใจด้วยเหตุผลเสมอ และที่สำคัญนะครับเขาเหลี่ยมโคตรเก่งเลยด้วยความที่เขามี logic thinking ค่อนข้างสูงครับเพราะงั้นเขาก็จะคิดเชิงเหตุผลตลอดเวลาว่าถ้าเขาทำแบบนี้ แล้วมันจะเป็นยังไงต่อ ซึ่งวันนี้นะครับก็ไม่ขอลง detail เกี่ยวกับหลักการเยอะนะ แต่ว่าก็ขอพูดถึงอีมยองกีในแบบห้วนๆเลยละกันนะครับ ซึ่งเอาจริงนะครับ นอกจากอีมยองกีเนี่ยมันจะเหลี่ยมตัวละครในเรื่องแล้วนะ มันยังเหลี่ยมคนดูอย่างเราด้วยครับว่า เธอจะดีหรือเธอจะร้ายเอาเป็นว่าตัวละครตัวนี้นะครับหลอกคนดูอย่างเราๆเนี่ยได้ดีเลยครับ แต่ถ้าเราลงไปใน detail ที่ลึกกว่านั้นเนี่ย เราจะเข้าใจเองครับว่าจริงๆ เขาไม่ได้หลอกเราเลย มีแต่ตัวเราที่หลอกเราเอง โดยสิ่งที่เขาทำใน Squid Game นะครับ คือเขาพยายามไม่สร้างมิตรภาพกับใครใน Squid Game นะครับ คือจะเห็นได้เลยว่าเขาไม่เข้าใกล้ใครหรือว่าไม่เลือกพวกนะครับ ซึ่งเขาก็คงคำนวณมาแล้วครับว่าถ้าเขาสนิทกับใครขึ้นมาเนี่ย เขาคงจะเกิดความลังเลใจในการฆ่านะครับ เขาก็เลยเลือกที่จะไม่สนิทใจกับใครหรือว่าไม่ทำพวกกับใครเลยครับ เพื่อที่จะไม่ต้องเสียใจเวลาที่คนคนนั้นเนี่ยตายลงนะ ซึ่งอันเนี้ยตัวละครมันก็ไม่ได้บอกมาโดยตรงหรอกครับ แต่ว่ามันเป็นการสื่อโดยอ้อมนะ อย่างเช่นในตอนด่าน Mingle หรือว่าด่านม้าหมุนเนี่ยครับ จะเห็นได้ว่าอีมยองกีเนี่ยไปยืนแยกเดี่ยวอยู่คนเดียวนะครับ แล้วก็เฝ้ามองจุนฮีอยู่ แต่เหตุผลที่เขาทำแบบนั้นนะครับ เพราะว่าเขาไม่ต้องการที่จะเสียใจเยอะนะครับ แล้วก็สามารถตัดใครออกจาก Squid Game ไปได้ง่ายๆเลยครับ ซึ่งหลังจากที่เขาตัดตัวประกอบในทีมจุนฮีไปหนึ่งคนเนี่ย เขาก็ได้ให้เหตุผลด้วยนะครับว่าถ้าเขาไม่ทำแบบนั้นมันก็จะไม่ทัน ซึ่งนั่นนะครับเป็นการใช้ logic ตอกย้ำว่าถ้าเขาไม่ทำทุกคนก็จะตายกันหมด นั่นน่ะก็ทำให้ทุกคนเนี่ยต้องยอมรับความสูญเสียแต่โดยดีครับ
เอาเวลาที่ไหนไปช่วยวะ ถ้าแกออกไปช่วยฉันด้วย แกก็คงตายเหมือนกันนั่นแหละ และคนในห้องนี้ก็จะไม่พอ และก็ต้องตายห่าไปด้วย
และเรื่องต่อมานะครับเรื่องนี้อาจจะไม่ได้เหลี่ยมมากนะแต่เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่ทำให้เห็นเลยว่าอีมยองกีเนี่ยไม่ใช่คนดีครับคือจะเห็นได้เลยนะครับว่าตลอดซีซั่นสองเนี่ยอีมยองกีกับธานอสเนี่ยคือตีกันตลอดเวลานะครับแล้วก็ไม่ชอบกันตลอดเพราะเรื่อง เอ็ม จี Coin นะครับมันจะมีเหตุการณ์ที่ธานอสไปขู่มินซูให้เลือกวงกลมโดยมยองกีก็เข้าไปช่วยนะครับแต่ก็รู้อยู่แล้วแหละว่าสู้ธานอสไม่ไหวนะก็เลยใช้คำพูดเพื่อปลุกใจทุกคนแทนครับ
มันบังคับให้เราเลือกวงกลมตอนที่โหวตวันพรุ่งนี้ จริงหรือเปล่า
โดยการเอาทีมกากบาทมาเข้าช่วยนะครับ และก็ให้เหตุผลว่าทีมวงกลมเนี่ยมันแทรกแซงการโหวตงั้นนะครับทุกคนเลยลุกฮือเพราะอยากปกป้องสิทธิ์ของตัวเอง ซึ่งสู้ไปสู้มานะครับก็ทำให้มยองกีเนี่ยเอาส้อมแทงคอ อย่างหนึ่งก็คือแสดงให้เห็นถึงความอยากเอาชีวิตรอดของเขาครับ ส่วนอีกอย่างที่คิดได้ก็คือเขามีความตั้งใจที่จะฆ่าธานอสตั้งแต่แรกแล้วครับ ถึงได้เรียกพกส้อมที่เป็นอาวุธเพียงอย่างเดียวมาสถานที่ที่มีธานอสตั้งแต่แรก คือมยองกีรู้อยู่แล้วครับว่าใน Squid Game เนี่ยมันใช้กฎศีลธรรมหรือว่ากฎหมายในชีวิตจริงอ่ะมาใช้ร่วมไม่ได้นะครับ เพราะงั้นนะครับเขาเลยเลือกที่จะฆ่าก่อนที่จะโดนฆ่าโดยไม่ลังเลเลยครับ ซึ่งในตอนนี้เราก็จะเริ่มเห็นแล้วนะครับว่าตัวละครของอีมยองกีเนี่ยมันเป็นสายเทานะครับ และจะเห็นได้เลยนะครับว่าตัวละครที่อีมยองกีเนี่ยเหลี่ยมบ่อยที่สุดนะครับคือจุนฮีและคนดูครับ <laughs> คือหลอกจุนฮีจนจุนฮีเชื่อใจเลยนะเว้ย ถ้าถามว่าทำไมถึงมีคนดูด้วยนะครับ คือตอนเราดูอ่ะเราคงคิดใช่ไหมครับว่าอีมยองกีเนี่ยแม่งตัวละครกลับใจชัดๆ คือตอนแรกอ่ะอาจจะทอดทิ้งเมียนะ แต่สุดท้ายเขาก็กลับมาหาเมียเขาโหวตไม่ตลอดอยากออกจากเกมตลอด อยากไปอยู่กับจุนฮีอยากอยู่กับลูก แต่ทุกคนรู้ไหมครับว่าอีมยองกีไม่เคยเรียกลูกของตัวเองว่าลูก แต่ใช้คำว่าเด็กอยู่เสมอเลยนะครับ นี่ทำไมเธอไม่เอาเด็กออก เราจะออกจากเกมพร้อมกับเธอและก็เด็กคนนี้กันยกเว้นตอนที่พี่แกจะโกหกนะครับ พี่แกจะใช้คำว่าลูก หรืออะไรแบบนี้นะครับ ที่จะทำให้เราเห็นเลยว่าอีมยองกีเนี่ยรักตัวเองมากกว่าเมียและลูกนะครับ แต่ภายในเรื่องเนี่ยพยายามทำให้เราคิดว่ามยองอีเนี่ยกำลังเป็นคนที่กลับใจ คือเรื่องพยายามทำให้มยองกีเป็นตัวละครสายเทาครับที่เออเขาอะตั้งใจที่จะเอาชีวิตรอดจริงๆ คือฆ่าธานอสเพื่อเอาตัวเองรอด หรือว่ารีบเข้าห้องเพื่อฆ่าตัวประกอบตัวหนึ่งไป แต่สุดท้ายเขาก็เลือกกากบาทเสมอนะ เพื่อเมียของเขาเองเพื่อลูกของเขา แต่ที่ไหนได้ครับเหลี่ยมอะเหลี่ยมเหลี่ยมไอ้นี่เหลี่ยมนะครับ คือในความเป็นจริงนะครับมยองอีเนี่ยอาจจะรักจุนฮีกับลูกอยู่จริงครับ แต่คนที่เขารักมากที่สุดคือตัวเองแน่นอน เพราะว่าในซีซั่นสามได้เฉลยจนหมดเปลือกเลยครับ ว่ามยองอีเนี่ยเหลี่ยมแค่ไหนกันแน่นะครับไอซีซั่นสองที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้คือแค่ออเดิร์ฟนะครับทีเด็ดเนี่ยมันคือซีซั่นสามคือจะเห็นได้จากเกมแรกหรือว่าเกมวิ่งไล่จับเลยนะครับที่มยองอีเนี่ยขอแลกทีมกับจุนฮีนะเพื่อที่จะเป็นฝ่ายล่าหรือว่าฝ่ายหาแทนนะครับคือในหลักตรรกะง่ายๆนะครับเราก็อาจจะเห็นอยู่แล้วว่าฝ่ายหาเนี่ยมันได้เปรียบกับฝ่ายซ่อนแน่นอนอยู่แล้วอะแต่ฝ่ายหาเนี่ยมันจะไม่ได้เปรียบกับคนที่ไม่กล้าฆ่าคนครับแต่กับมยองอีแล้วเขาไม่ใช่ครับก็จะเห็นได้จากการที่เขาฆ่าธานอสนะครับคือถ้ามีเหตุผลมารองรับนะว่า เขาจะฆ่าคนไปเพื่ออะไร เขาก็สามารถฆ่าคนได้ง่ายๆเลยครับ ถึงแม้ว่าในตอนแรกเนี่ยเขาจะมีความลังเลอยู่บ้าง แต่เขาก็ใช้หัวคิดและหลักตรรกะเนี่ยในการเอาตัวรอดมาได้นะครับ ซึ่งมยองอีนะครับก็เลือกที่จะเป็นฝ่ายหามากกว่าฝ่ายซ่อนนะ อย่างหนึ่งนะครับก็เพราะไม่อยากให้จุนฮีเนี่ยเป็นคนฆ่าคนนะครับ แต่อีกอย่างหนึ่งครับก็คือเขาสะดวกสบายกว่าในการเป็นคนล่านะครับ ซึ่งในเกมเกมนี้นะครับเขาก็ได้มีการสัญญากับจุนฮีเอาไว้นะว่าเขาเนี่ยจะมาหาเธอแน่นอนและจะมาปกป้องเธอหลังจากที่ฆ่าคนครบแล้วนะครับ
ฉันจะตามหาเธอ
จนพอลงสนามจริงๆนะครับคิมนัมกูหรือว่าหมายเลขหนึ่งสองสี่เนี่ยก็ได้มาชวนให้ไปฆ่าคนด้วยกันนะครับคือเป็นการล่าแบบทีมนั่นแหละครับซึ่งในตอนแรกก็เหมือนจะไม่ร่วมมือกันนะครับแต่สุดท้ายก็ร่วมมือกันจนได้นะแต่สิ่งที่เริ่มเหลี่ยมมันเกิดขึ้นต่อไปนี้ครับนั่นคืออย่างแรกตอนที่จะฆ่าคนคนแรกครับมยองกีเนี่ยยังมีความลังเลที่จะไม่อยากฆ่าคนอยู่เพราะงั้นคิมนัมกูเนี่ยก็เลยจะฆ่าแทนครับแต่ถ้านัมกูฆ่าคนนะครับก็จะผ่านเข้ารอบไปโดยปริยายใช่ไหมเพราะงั้นนะครับมยองกีเนี่ยเลยหาวิธีที่จะฆ่าคนโดยรู้สึกผิดน้อยลงนั่นคือการแทงคนไปพร้อมกันกับคิมนัมกูครับซึ่งนอกจากเขาจะเหลี่ยมเพื่อให้ตัวเองรู้สึกผิดน้อยลงแล้วเนี่ยมันยังสามารถทำให้คิมนัมกูเนี่ยต้องไปฆ่าคนกับเขาเพิ่มอีกหนึ่งคนด้วยครับโดยการที่คิมนัมกูกับมยองกีเนี่ยแทงคนไปพร้อมกันนะครับเลยทำให้คนคนนั้นเนี่ยตายแล้วก็กลายเป็นว่าทั้งสองคนเนี่ยได้คนละครึ่งคนเท่านั้นครับทำให้ต้องออกล่าพร้อมกันอีกครึ่งคนเหลือง่ายๆนะครับคือทั้งสองคนนี้ต้องฆ่าคนเพิ่มอีกหนึ่งคนถ้วนนะครับถึงจะได้ผ่านเข้ารอบนะครับซึ่งการฆ่าคนครั้งที่สองเนี่ยมันก็รู้สึกผิดน้อยลงครับเพราะว่าเขาเคยฆ่าคนมาก่อนแล้วไงแต่จริงๆแล้วเรื่องราวมันควรจะจบที่เขาฆ่าคนที่สองแล้วเขาไปตามหาจุนฮีครับแต่ว่าพี่มยองกีเราไม่ทำแบบนั้นครับเพราะว่าถูกคิมนัมกูเนี่ยชักชวนให้ไปฆ่าคนต่อครับเพราะว่าถ้าคนตายเยอะขึ้นเงินที่เพิ่มมันก็จะเยอะมากขึ้นทำให้ทีมสีฟ้าหรือทีมซ่อนเนี่ยตายเยอะขึ้นนะครับก็จะทำให้ทีมสีแดงเนี่ยมีคนล่าที่น้อยลงแล้วก็ทำให้เงินรางวัลเนี่ยมันเพิ่มขึ้นซึ่งพอคิดได้แบบนี้นะครับมยองกีเนี่ยจากที่จะตามหาเมียนะครับเห็นเงินสำคัญกว่าเมียนะก็เลยไล่ฆ่าคนแทนครับกับคิมนัมกูจากเป้าหมายเดิมนะครับที่เขาจะช่วยเมียกับลูกเนี่ยหรือว่าเด็กนะเขาก็กลายเป็นล่าคนเพื่อที่จะหาเงินรางวัลเพิ่มครับและสุดท้ายนะครับการฆ่าคนไปเรื่อยของเขาเนี่ยก็ทำให้เขาไปฆ่าฮยอนจูนะครับหรือว่าหมายเลขหนึ่งสองศูนย์ครับโดยการแทงข้างหลัง
พวกเราออกไปด้วยกันได้แล้วนะคะ ไปเร็ว เร็วเข้า
ซึ่งเป็นการฆ่าคนที่ไว้วางใจของจุนฮีมาโดยตลอดนะครับและเป็นการฆ่าคนที่ช่วยลูกของเขามาด้วยซ้ำซึ่งเพราะแบบนั้นนะเขาก็เลยไม่ไปพบหน้าจุนฮีอีกเลยจนกระทั่งเกมกระโดดเชือกนะครับโดยเขาก็จะพยายามช่วยจุนฮีที่จะผ่านด่านนี้ไปด้วยกันนะครับแต่เนื่องจากโดนจุนฮีสาปส่งมานะครับแล้วก็เห็นว่าขาเนี่ยมันช้ำแค่ไหนนะมยองกีเนี่ยก็คิดเชิงเหตุและผลแล้วครับว่าข้อเท้าแบบนี้ช่วยไปก็ช่วยไม่ได้นะครับก็เลยตัดใจแล้วก็ก้าวต่อไปเลยครับซึ่งนี่เป็นสิ่งที่แสดงให้เห็นเลยครับว่าถ้าเขามีเหตุผลเขาก็เลือกที่จะตัดใครก็ได้ออกจากชีวิตไปนะครับได้แต่สร้างความรู้สึกผิดน้อยลงโดยการใช้เหตุผลของตัวเองมากลบเกลื่อนเอานะครับและเขาก็ได้ก้าวสู่เกมต่อไปโดยไม่เหลียวหลังมองลูกและจุนฮีเลยครับแต่ก่อนที่จะเกมสุดท้ายเนี่ยมันก็จะมีฉากที่ทุกคนเนี่ยนั่งกินข้าวกันใช่ไหมครับแล้วก็ได้มีการจัดตั้งทีมเฉพาะกิจเกิดขึ้นซึ่งอีมยองกีนะครับก็เลือกที่จะร่วมมือกับคนที่จะกำจัดลูกของตัวเองนะแต่ไอหมอนี่มันเหลี่ยมนะครับมันมีแผนไว้อยู่แล้วและหลังจากนั้นเราก็จะไปพบกับเกมสุดท้ายกันครับที่บอกได้เลยว่า นี่คือโคตรเหลี่ยมของอีมยองกีเลยครับ อย่างแรกที่มยองกีเริ่มเหลี่ยมเลยครับ คือหลอกคนในทีมเนี่ยให้ไปฆ่า หนึ่งสองห้า ก่อนแทนที่จะเป็นลูกของเขาหรือว่ากีฮุนนะครับ คือในตอนแรกนะครับแผนเฉพาะกิจเนี่ยคือการกำจัดเด็กทิ้งก่อนนะ โดยมยองกีนะครับก็พยายามช่วยลูกของตัวเองนะโดยการใช้หลักตรรกะเนี่ยในการหลอกนะครับ หลอกคนในทีมเฉพาะกิจว่าเออถ้าจะกำจัดเนี่ยก็ควรไปกำจัดคนที่ง่ายที่สุดก่อนดีกว่านะครับ
เอาเป็นว่าในตานี้เลือกคนที่กำจัดง่ายๆกันไปก่อนดีไหม
เพราะถ้าจะกำจัดเด็กหรือกีฮุนคนใดคนหนึ่งก่อนเนี่ยสองคนนี้ก็อาจจะพ่วงหล่นไปด้วยพร้อมกันนะครับเพราะงั้นก็เลยเบี่ยงเบนนะครับให้ไปกำจัดหนึ่งสองห้าก่อน ซึ่งทุกคนเนี่ยก็เห็นด้วยกับหลักตรรกะแบบนั้นนะครับก็เลยกำจัดหมายเลขหนึ่งสองห้าทิ้งก่อน แล้วมาต่อกันกับการเหลี่ยมครั้งที่สองนะครับคือในวงสามเหลี่ยมนะครับนั่นคือหลักตรรกะที่จะให้กำจัดกีฮุนก่อนครับเพื่อที่จะช่วยเด็กให้รอดนะครับซึ่งเขาก็เป็นคนคิดแผนต่างๆนานาเลยนะครับเพื่อที่จะช่วยเด็กให้รอดนะและกำจัดกีฮุนไปได้ก่อนด้วยครับซึ่งในตอนนั้นเองเนี่ยกีฮุนก็มีมีดนะครับสถานการณ์เนี่ยมันก็เลยชุลมุนใช่ไหมครับแต่พอสถานการณ์มันชุลมุนเนี่ยมยองกีนะครับก็เลือกที่จะย้ายฝั่งและฆ่าคนคนหนึ่งให้กีฮุนนะครับเพื่อเป็นการพิสูจน์ว่าเขาได้ย้ายฝั่งจริงๆแล้วครับพร้อมกับสารภาพมาด้วยครับว่าเด็กหมายเลขสองสองสองเนี่ยคือลูกของเขาจริงๆ
ผมเป็นพวกเดียวกับคุณ เพราะว่า ผมเป็นพ่อเด็ก
และหลังจากนั้นเนี่ยก็เกิดการต่อสู้ครั้งสุดท้ายนะครับที่ทำให้เหลือคนเพียงแค่ห้าคนเนี่ยซึ่งก็ทำให้มยองกีเนี่ยมีแผนต่อไปครับนั่นคือการผลักลุงทิ้งนะแล้วก็เหลือเข้ากล่องคนหนึ่งนะครับเพื่อที่จะไปด่านต่อไปได้แล้วก็กำจัดได้คนหนึ่งครับโดยทั้งหมดนะครับมันก็เป็นแผนที่มยองกีวางไว้เลยครับซึ่งต้องบอกเลยครับว่ามยองกีเนี่ยเป็นคนที่ปรับเปลี่ยนแผนและคิดได้ไวมากเลยครับกับสถานการณ์ที่กดดันขนาดนั้นนะแต่เขาไม่ใช้อารมณ์แม้แต่น้อยเลยครับเขาใช้แต่ความคิดเหตุผลความคิดเหตุผลในหัวเขามีแค่ความคิดเหตุผลเท่านั้นเลยครับแต่ว่าดันผิดแผนไปนิดนึงนะพอเข้ากล่องฆ่าตัวตายซึ่งพอเป็นแบบนั้นเนี่ยมันก็เลยเหลือแค่สามคนครับเขาเลยเลือกที่จะเดินไปก่อนเพื่อที่จะถือเสาเนี่ยออกมาครับและให้ยื่นลูกอะมาที่เขาครับซึ่งแผนสุดท้ายของเขาเนี่ยก็คือการกำจัดลูกของตัวเองครับเพื่อที่เขาอะจะชนะไปเพียงคนเดียวครับหรือถ้าเราลองคิดอีกทีครับแผนของมยองกีเนี่ยอาจจะเป็นการกำจัดทุกคนอยู่แล้วก็ได้ครับหรือแม้แต่ตอนที่ย้ายฝั่งมาหากีฮุนเองก็ตามนะครับอาจจะเป็นแผนของเขาซึ่งสุดท้ายแล้วนะครับมยองกีเนี่ยไม่เชื่อใจอะไรกีฮุนเลยแม้แต่น้อยนะนั่นเป็นสิ่งที่ควรทำอย่างมากเลยนะครับแต่แค่สิ่งที่เขาทำมันขาดศีลธรรมเกินไปครับเขาเลือกแผนที่มันจะสำเร็จแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มากกว่าที่จะมีกีฮุนเนี่ยเป็น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่อาจจะทำให้แผนของเขาพังทลายลงและแม้แต่ลูกของเขาเองนะครับก็เป็นเพียงหมากตัวหนึ่งที่เอาไว้ล่อกีฮุนหรือว่าเพื่อเอาชนะเกมนี้ไปนะแต่สุดท้ายนะครับเขาก็ดันประมาทเกินไปนะจนแพ้กีฮุนจนได้นะครับเรียกได้ว่าเกือบชนะอยู่แล้วนะแต่แพ้ภัยประมาทตัวเองนะครับทำให้เรื่องราวการเหลี่ยมของมยองกีเนี่ยมันจบแต่เพียงเท่านี้นะครับซึ่งผมบอกเลยนะครับว่ามันเหลี่ยมทั้งคนดูและตัวละครในเรื่องจริงๆโดยเฉพาะเรื่องที่แบบเหมือนจะรักจุนฮีนะครับแต่ก็เหมือนไม่รักเหมือนจะรักแต่ก็ไม่รักคือเธอจะดีหรือเธอจะร้ายกันแน่นะครับตัวละครในเรื่องเองก็คงงงเหมือนกันนะครับว่ามึงจะอยู่ฝั่งไหนกันแน่มึงจะเอาสักทางไหมซึ่งผมบอกเลยนะครับว่าตัวละครมยองกีที่ปูเหมือนจะไม่มีอะไรเนี่ยกลับมีอะไรมากที่สุดเลยครับ ซึ่งตรงจุดนี้เป็นจุดที่ผมชอบมากสำหรับตอนจบของ Squid Game นะครับ ถ้าใครอยากดูแล้วก็คอมเมนต์ว่าอยากรู้ครับว่าผมมีความคิดเห็นยังไงกับตอนจบของ Squid Game ซีซั่นสาม บ้างนะครับ แต่ก่อนที่จะจากลากันนะครับ ก็สามารถติดตามช่องของผมนะ เพื่อที่จะดูคลิปใหม่ๆของผมได้เสมอนะครับ แต่สำหรับวันนี้ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ